สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้อง ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนแน่พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ โตเกียวมิวสิก นาริตะขึ้นเวทีพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง คนเบิ่งน้ำตาไหลไห้นำดีใจนำผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง เมื่อคืนนะคะ ถึงแม้ว่าร้านไม่แตกนะ แต่ว่า FC แบบว่าถูกใจมากพี่น้องเอ้ย อันโตเกียวนางตาฮักหลายพี่น้อง โตเกียวและนาริตะน่ารักมาก และก็ดูมีความสุขหลายนะพี่น้อง อยู่กับพ่อโตเกียวดูมีความสุขมากนะ นาริตะก็คือกันพี่น้อง คนก็สนับสนุนให้กำลังใจมากมายพี่น้อง มาลัยเยอะแยะนะคะ เราก็ดีใจกับทุกคนนะคะ ดีใจกับอันทีมงานอันโตเกียวมิวสิกนะคะ สำหรับไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะ ทุกคนเนาะ ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ คิดดีทำดีนะคะ คิดดีทำดีมีแต่ร่ำรวยล่ะพี่น้อง เพิ่นมีโครงการนะคะ 60 ล้าน 60 ล้าน อีกนะพี่น้อง โครงการอะไรของผู้ใหญ่บ้านต่อไปนะคะ 60 ล้าน โครงการ 60 ล้านก็คืออะไรนะ เรามารอดูนะคะ สำหรับผู้ชายคนนี้นะคะ คิดเร็วทำเร็วนะคะ นางสมองดีหลายนะคะ สมองนางแบบว่าคิดอะไรนะคะ คิดแล้วทำเลยนะ คิดเร็วทำเร็วนะคะ และก็จะประสบผลสำเร็จเร็วนะพี่น้อง เราก็ลุ้นกันไปนะคะ กับ FC ทุกทุกคนนะคะ FC ทุกๆคนให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยู่ได้นะคะ นางเป็นคนดีนะคะ ไม่ว่าจะดำเนินการเรื่องอะไรนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จนะ ประสบผลสำเร็จสำหรับคนที่อายุขนาดนี้ก็ถือว่ามากมายแล้วนะคะทุกคน ให้กำลังใจวนไปนะคะ พี่น้อง เมื่อคืนนะ อันพี่ใบนั่งดูแล้วก็ โอ้ย ดีใจนำเพิ่นหลายพี่น้อง ดีใจมีความสุขหลายล่ะพี่น้อง จากที่เราเคยนั่งร้องไห้อยู่สมัยก่อนเนาะ เมื่อปีที่แล้วเราได้ดูเขาแล้วเรานั่งร้องไห้ ปีนี้เราดูไปนะคะ น้ำตาซึมไปนะคะ ดีใจนะคะ ดีใจนะคะ ที่เห็นเพิ่นมีความสุขนะคะ กับลูกสองคนนะคะ ปีนี้แกเข้มแข็งมากนะคะ สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะ เดือนมิถุนายนนี้ก็ครบเบญจเพสนะคะ เบญจเพส 25 นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยพี่น้อง แกเดินมาไกลมากแล้วนะคะ สำหรับคนที่ชื่อธิติวุฒิวารุณ สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้นะคะ